สวัสดีครับ ไม่ได้เจอกันนานเลยนะครับ วันนี้เรามาอัปเดตกันกว่าทางนี้เลยนะครับ วันนี้เราปรับใหม่อีกแล้วตรงนี้เหลือแค่ สายกินเนื้อนะครับเทอราพอดกับแค่ซอโรพอดนะส่วนที่เหลือหายไปไหนเดี๋ยวเรามีเฉลยต่อนะครับ เอาละก่อนที่จะไปเฉลยเราผมขออนุญาต คุยเรื่องพวกเทอราพอดนิดนึงพอดีเรื่องกับคอ ของพวกมันพวกนี้นะ จะบอกว่าจริงๆแล้วอ่ะ คอของมันอ่ะส่วนใหญ่อ่ะมันจะเป็นทรงอย่างนี้ไม่ได้นะครับ มันจะไม่สามารถยืน ไม่สามารถคอไม่สามารถขึ้นมาตรงแบบนี้ได้ ส่วนใหญ่จะเป็นประมาณอย่างเจ้าตัวนี้ หรือประมาณอย่างนี้นะครับ อันนี้คือนักวิทยาศาสตร์เขา มีการตั้งสมมติฐานแล้วก็วิเคราะห์พวกโครงกระดูกแล้วก็พวก มัดกล้ามที่มันยังติดอยู่กับฟอสซิลนะครับ ส่วนใหญ่คือจะเป็นแค่พวกนี้หมดเลยดังนั้น อย่างเจ้าตัวเนี้ยค่อนข้างเกิดขึ้นได้ยากนะจริงๆแล้วคอมันจะยาวขนาดนี้ไม่ได้ แต่ว่ามีเจ้าตัวนี้ พี่บิ๊กของเรานะครับ เป็นหนึ่งในข้อยกเว้น หนึ่งในแค่บ้าน 2-3 ชนิดเท่านั้นเองที่สามารถคอขึ้นมาขนาดนี้ได้ ดีมากเลยตรงนั้นโอ้แบบว่าตอนแรกคิดว่าเฮ้ยพี่ใหญ่เราจะ มันจะแบบเขาจะทำไม่ถูกตามกายวิภาคหรอเอาแต่กลายเป็นว่าพอดูข้อมูลมา อย่างนี้มันทำได้จริงนะครับเป็นหนึ่งในแค่ไม่กี่ตัวประมาณ 2-3 ชนิด เท่านั้นเองแต่ส่วนใหญ่ก็คือจะเป็น คอจะเป็นประมาณแค่นี้นะครับ จะไม่ตั้งตรงขนาดนี้จะเป็นแค่ประมาณแค่นี้เท่านั้นเอง โอเคแล้วคราวนี้เราก็มาถึง คำถามที่ว่าอีก 20 ตัวไปอยู่ไหนนะครับ จริงก็คือ มันมาอยู่ตรงนี้นี่เองนะครับ ช้างที่ผมเคยบอกว่าจะซื้อ ได้มาเรียบร้อยแล้ว ผมก็เลยลองมาจัดไว้ดูนะครับ ก็เลยลองจัดเป็นทีมเป็นกลุ่มแบบนี้นะ มีพวกมีเขาก็อยู่ ข้างล่างสุดเลย แล้วนี้พวก แนวสองขานะครับทั้งกินพืชกินเนื้อเลย แล้วก็ สี่ขาของฝั่งกินพืช ตระกูลนี้กับตระกูลนี้ มียังมีน้อยเหมือนเดิมเลย ยังไงสองทีมนี้ยังไงผมต้องหาเพิ่มแน่ๆในล็อตต่อไปนะครับ ตัวนี้ถ้าดูแถวกลางนะ แอบมีตัวเพิ่มมาตัวหนึ่ง ตัวนี้ชื่อว่าคอมซ็อกนาทัสนะครับ หรือว่าคอมปี้ในแคมป์ครีเทเชียสนะครับ ตัวนี้เป็นไดโนเสาร์ที่ ถือว่ามีขนาดเล็กที่สุด ประมาณ 70-75 เซนติเมตรขนาดที่เล็กที่สุดนะครับ เคยเป็นไดโนเสาร์ที่เล็กที่สุดในโลกมา แบบนานมากจนกระทั่งหลังๆถึงจะมีตัวที่เล็กกว่ามัน แต่ว่าก็ยังถือว่าเป็นตัวที่เล็กมากอยู่ดี อย่างที่บอกว่าเคยขนาดมัน 70-75 ใช่ไหมครับ ตัวเนี้ย 17 เซนตัวโมเดลตัวเนี้ย ดังนั้นอ่ะ คือ ขนาดมันก็ประมาณ1:5เท่านั้นเองมันก็เลยทำให้ ถือว่าเป็น โมเดลที่มีขนาดใกล้เคียงกับของจริง มากที่สุดเลย ตอนนี้ผมจะมาจัดไว้แบบนี้ก่อนแต่ว่าคราวหน้าที่มาเจอกันอาจจะมีการปรับใหม่แล้วก็ไดโนเสาร์ตัวใหม่นะครับ ส่วนคลิปนี้ มาแบบสั้นๆแบบนี้ไปก่อนนะครับว่ายังอยู่นะยังไม่ได้ไปไหน โอเคเดี๋ยวเจอกันใหม่นะครับบ๊ายบาย